สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ พวกเราก็จะพาทุกคนมาชมบรรยากาศดีๆของทุ่งนานะคะ ก็จะแวะซื้ออะไรกินนิดๆหน่อยๆนะคะ ระหว่างเดินทาง ริมถนนก็บรรยากาศดีพอสมควรเลยค่ะ ก็จะมีพวกรูปดอกไม้มาฝากด้วยนะคะ ถ่ายมานิดๆหน่อยๆ เพราะว่าดูสวยดีค่ะ ก็เลยถ่ายมาฝากนะคะ ดอกอะไรบ้างก็ไม่รู้นะคะ ก็เห็นว่ามันสวยดีหนูก็เลยถ่ายมานะคะ มีหลากหลายเลยค่ะ สีนั่นสีนี้สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นทุ่งนาข้าวสวยๆบรรยากาศดีๆนะคะ ลมพัดเย็นเลยค่ะ เป็นช่วงเปลี่ยนฤดูพอดีนะคะ ก็จะเข้าหน้าหนาวแล้วลมก็เลยพัดเย็นเลยค่ะ บรรยากาศดีมาก ทุ่งนาข้าวพลิ้วไสวเลยค่ะ ลมแรงมากเลยนะคะ แต่ก็เย็นดีค่ะ แต่ละรูปนะคะก็พยายามถ่ายกันมากเลยนะคะ โดยเฉพาะน้องตุลเนี่ย ใช้ความพยายามมากกว่าจะได้รูปสวยๆ นี่นะคะ บรรยากาศดีมาก พื้นที่นานี้นะคะจะเป็นนาข้าวของคุณอาที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ก็ค่อนข้างกว้างเลย เป็นคุณอานะคะ เป็นน้องสาวของคุณพ่อหนูเองนะคะ เป็นเจ้าของที่นี้ เป็นนาข้าวที่อุดมสมบูรณ์มากเลยนะคะ ถ่ายมาเยอะมาก แต่ละรูปก็ได้มาสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ เดี๋ยวต่อจากนี้หนูจะไม่พูดอะไรแล้วนะคะ จะให้ทุกคนได้ฟังเสียงธรรมชาติอย่างเต็มที่เลยนะคะ แต่ละภาพนะคะก็จะใช้ความพยายามกันมากเลยนะคะ เพื่อที่จะถ่ายให้ได้รูปสวยๆเพื่อเอามาฝากทุกคนนะคะ ส่วนนี้ตรงนี้นะคะก็จะเป็นแอ่งเก็บน้ำของคุณอาเหมือนกันค่ะ น้ำก็จะค่อนข้างใสมากเลยนะคะ น้ำใสมากๆเลยค่ะ ใสจนขนาดที่ว่าน้องตุลก็แทบอยากกระโดดลงไปเล่นเลยนะคะ แต่ก็ไม่กล้า ในนี้ก็จะมีปลาเล็กปลาน้อยด้วยนะคะ อาจจะไม่ค่อยเห็นในกล้องนะคะ แต่ว่าจริงๆมีเยอะมาก พอจะเข้าไปถ่ายก็ ว่ายน้ำหนีกันหมดแล้ว รูปนี้ถึงขั้นต้องลงโคลนไปถ่ายเลยนะคะ ก็พอถ่ายรูปกันเสร็จแล้วก็ เดินกันต่อนะคะ ท่ามกลางทุ่งนาสวยๆ ตามถนนก็จะมีข้าวขึ้นมานิดๆหน่อยๆนะคะ สวยดี รูปนี้สวยมากเลยค่ะ กำลังออกรวงเลย สวยมากๆ เสร็จแล้วเราก็ เดินมาที่กระท่อม กลางนานะคะ เป็นสไตล์โมเดิร์นนะคะ แวะมาเยี่ยมชมสักหน่อยนะคะ อันนี้ก็จะมีสวนมะนาวด้วยนะคะ ค่อนข้างใหญ่เลย ลูกมะนาวใหญ่มากเลยนะคะ เยอะกว่าใบอีก นี่ค่ะ เต็มต้นเลย บ้านหลังนี้นะคะ ก็ออกแบบมาสวยมากๆเลยนะคะ เป็นความผสมผสาน ของไม้นะคะ ออกโมเดิร์นโมเดิร์นหน่อย ก็แวะมาพูดคุยกันนะคะ แล้วก็จะได้หลบแดดด้วยนะคะ มาพักกันก่อน หลังจากที่เดินถ่ายรูปตั้งนานนะคะ นี่ก็ ออกแบบได้สวยมากเลยนะคะ เป็นสไตล์โมเดิร์นที่ ค่อนข้าง น่าอยู่มากเลยนะคะ กลางทุ่งนาซะด้วย แล้วก็ รอบล้อมด้วยสวนมะนาวนะคะ มีหลายต้นเลย สวนใหญ่มากค่ะ แต่ละต้นก็ลูกดกมากเลยนะคะ นี่นะคะก็เป็นแบบที่ค่อนข้างสวยมากเลยนะคะ ก็เลย ถ่ายเก็บไว้สักหน่อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งนะคะ สวยมากค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมีเท่านี้แหละนะคะ ก็เป็นบรรยากาศเล็กๆน้อยๆเอามาฝากทุกคนนะคะ อยากให้ทุกคนได้เห็นนะคะว่าทุ่งนาของ บ้านเราก็เป็นอย่างนี้นะคะ ของที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย